สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอคุณลุงปล่อยควายมาเลี้ยงพอดีเลยเนาะ คุณลุงกำลังจะปล่อยควายมาเลี้ยงในป่าข้างทางตรงนี้แหละน้องเพื่อน เรามาบังเอิญมาเจอพอดีริมทางเนาะกำลังจะเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้ เราก็เลยเก็บบรรยากาศ ฝูงควายฝูงใหญ่เนาะนี่ กำลังเดินเข้าป่าเนาะไปหากินหญ้าตามป่า คุณลุงปล่อยควายแต่เช้าเลยวันนี้ เป็นช่วงเช้าของวันที่19นะวันนี้วันที่19ตุลาคม2017ปล่อยควายมาเลี้ยงข้างทางในป่าเนาะข้างทางป่าข้างทางตัวนี้เพื่อน ควายเดินเข้าไปในป่าแล้วตอนนี้เนาะควายฝูงใหญ่เลยนี่ เดินกินหญ้าริมทางตรงนี้แล้วก็เข้าไปในป่าเนาะ โอ้ไปนอน กลิ้งโคลนมาจากไหนเนาะนี่เดินเข้าไปในป่าแล้วนี่ เจ้าของก็เดินตามไปเนาะเพื่อน น่าจะไปเลี้ยงในป่าเนาะ เราบังเอิญผ่านมาตรงนี้พอดีก็เลย เก็บบรรยากาศนิดนึงเนาะก่อนจะไปต่อ ชมฝูงควายฝูงใหญ่ก่อน ในป่าก็อาจจะมีหญ้าบ้างไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะโอ้ควายเยอะมากเลยเพื่อน แต่ว่าเป็นหน้าฝนเนาะไม่มีที่เลี้ยง ก็เลยต้องมาเลี้ยง ข้างทาง ป่าจะอยู่ข้างทางตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นบ้านโคกพระนั่นเพื่อนตรงนี้ เป็นบ้านโคกพระตรงนี้ เราก็จะไปทำธุระที่ อำเภอ ศรีขอเพื่อนผ่านมาพอดีตรงนี้เป็นบ้านโคกพระ เราก็เลยเก็บบรรยากาศฝูงควายฝูงใหญ่เนาะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ช่วงเช้านะวันนี้ วันนี้ฟ้าครึ้มเนาะน่าจะฝนจะตกวันนี้ คุณลุงก็ปล่อยควายมาเลี้ยงแต่เช้าเลยให้ควายกินหญ้าก่อนฝนจะตก เดี๋ยวฝนตกก่อนเนาะ กินอิ่มก็ ต้องกลับคอกคืนเนาะ พิกัด ตรงนี้ก็เป็นเขตของ ตำบลนาดีเพื่อน อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะ เป็นป่าข้างทางเพื่อน ไม่ใช่ป่าใหญ่เนาะเป็นป่าเล็กๆริมทางเพื่อนต้นไม้ขึ้นมา อาจจะหนานิดนึง มีแค่ริมทางเนาะไม่ค่อยใช่ป่ากว้างเท่าไหร่เนาะ เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆป่าแล้วตอนนี้
ควายเริ่มเข้าไปในป่า
ก่อนจะไปต่อเพื่อน ชมฝูงควายนิดนึงก่อน ชมคลิปจบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะช่องวิถีคนสุรินทร์วันนี้ ชมฝูงควายฝูงใหญ่ วิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทช่วงหน้าฝนเนาะ นำมาฝากเพื่อน FC ช่วงเช้า เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆเนาะ ก่อนจะไปต่อเพื่อน ชมฝูงควายนิดหนึ่งก่อน ชมคลิปจบแล้วเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เนาะอย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด กระดิ่งเนาะเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆเพื่อจะไม่พลาดการชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะช่องวิถีคนสุรินทร์วันนี้ ชมฝูงควายฝูงใหญ่ วิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทช่วงหน้าฝนเนาะ นำมาฝากเพื่อน FC ช่วงเช้า